2558 เพื่อความเจริญและก้าวหน้าและผาสุกก็เชิญทุกท่านสดับรับคาถาเพื่อนำไปปฏิบัติหัตถจัญญาตามสมควรแก่เวลาและนาที ยกรศิโรราบก้มกราบพระรัตนตรัยสามองค์คือหลักชัยอันยิ่งใหญ่ในสากลนับถือเป็นที่พึ่งเพียงหนึ่งในดวงกมลขออานุภาพดลบันดาลให้สมใจปองขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่งคุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐ จึงก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัยให้เราท่านได้กราบไหว้จนปัจจุบันนี้ ถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระคณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เจริญสุขญาติธรรมพี่น้องสาธุชนทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายเพื่อความสะดวกสบายก็เอามือลง ก็คงจะเป็นตามธรรมเนียมสากลว่าเป็นวันรับปีใหม่เรียบร้อย ซึ่งแท้ที่จริงเราชาวไทยเนี่ย ปีใหม่ของเราจริงๆคือ13 เมษายน 25 ธันวาที่ผ่านมาก็เป็นปีใหม่ของพี่น้องชาวคริสต์เป็นคริสต์มาสส่วนพี่น้องชาวจีนก็ตรุษจีน ฉะนั้นด้วยความเป็นสากลด้วยความเป็นทั่วโลกใกล้เคียงกันเขาสนุกก็สนุกกับเขาก็เลยเอาวันที่ 1 มกราเป็นวันขึ้นปีใหม่ของพี่น้องชาวไทยเปลี่ยนมาก็ไม่ ถึง50 ปีหรอก40 กว่าปีมา การเปลี่ยนทุกครั้งทุกทีเนี่ย เราท่านทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมจะเห็นความจริงของการเปลี่ยน ปีเก่าเราไม่ส่งมันก็จากเราไปปีใหม่เราไม่รับมันก็ต้องมา อย่างเมื่อเช้านี้บางคนยังไม่ออกไปรับปีใหม่ข้างนอกเลยก็ยังนั่งยังภาวนาอยู่ในวัดมันก็โผล่มาจนได้2558แล้วถามว่าเลขตัวนี้เป็นเลขของพี่น้องชาวไหน ปีนี้เป็นปีเฮของพี่น้องชาวพุทธอย่างยิ่งใหญ่ เพราะเลขความหมายสี่ตัวเป็นความหมายที่ยิ่งใหญ่มาก2558เอาแค่ตัวสุดท้ายเนี่ย5และ8เนี่ย เหมาะสำหรับสีขาวมาก สีลายก็เหมาะเหมือนกันทั้งศีล5ศีล8เนี่ยโอ้เต็มเต็มเลย และทีนี้ไอ้2 5ตัวแรกเนี่ย2มาจากไหน2ก็คือกายกับจิตถามว่ากายกับจิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่เกี่ยวเนื่องกัน ถามว่าเรามาเมื่อคืนนี้มาสวดมนต์ภาวนาจนสว่างเรามาได้เพราะอะไร ใจมันพามาถ้าใจเป็นใหญ่กายก็จะตามทันทีถ้าใครเอากายเป็นใหญ่ใจไม่พร้อมอย่าหวังว่าจะได้มาเลยวัดอยู่ไกลถ้าไม่มีใจก็มาไม่ถึงวัดอยู่ใกล้ไม่มีใจยังไงมันก็ไม่เข้าวัด ชีวิตของคนก็เหมือนกันบางคนมาไกลมาต่างจังหวัดมาสวดมนต์อาจารย์ใหญ่ก็ยังพูดเลยว่าโอ้วันนี้เมื่อคืนนี้เห็นเนี่ยคนหน้าแปลก มีทั้งหน้าแปลกแล้วก็แปลกหน้าที่มาภาวนากัน ส่วนญาติธรรมเราเนี่ยก็ที่ใครที่ท่าน ก็ไม่ได้ว่าเพราะว่าช่วงเทศกาลอย่างเมื่อคืนนี้หลายที่หลายแห่งฉลองไม่เหมือนกัน ไอเรานี่จะนั่งดูมันว่าเอ้ากูมึงสิกล้าไปบ่เอา2557นั่งซื่อเอาไหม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 มึงกล้าไปวะไปเสยอ่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาเราจะมานั่งรออีกนะเอ้ามึงสิกล้ามาบ่เอ้าไก่หกกุ้งเอามา2558เนี่ยมึงกล้ามาบ่มาเสยอ่ะ ไอเรามาแบบเงียบมาแบบสงบมาแบบสบายใจฉะนั้นกายกับจิตนี่ถ้าเราผสมผสานกันเข้ากันดีๆเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่าจิตใจเป็นนายกายเป็นบ่าวท่านกล่าวไว้ใจเป็นใหญ่เป็นประธานงานทุกอย่างใจเป็นผู้เนรมิตนำทิศทางใจเป็นผู้ก่อสร้างชั่วดีมันอยู่ที่ใจ3 ปีมานี้อาตมาภาวนาถือว่าสวดมนต์ภาวนายาวที่สุด ของโยมเส้นแค่นี้ไม่ค่อยยาวนะเนี่ยสายศีลเนี่ยไม่ยาวสู้อาตมาหรอกอาตมาสวดในรถ คือเดินทางมาด้วยสวดอิติปิโสมาก่อน <laughs> น้ำเพลินพร้อมเพลินทายทอดสวดเนี่ยยาวแท้วะ เมื่อคืนนี้ยาวจากหนองบัวลำพูมา ก็ไปช่วยครูบาอาจารย์เหมือนกันตรงนั้นถามท่านว่ามีพระไหมถ้ามีอาตมาไม่ไป ถ้าตรงไหนไม่มีอาตมาไปช่วยพยายามเพราะว่าให้เป็นคนของสากลมาตรงนี้ถามหลวงพ่อบุญมาอยู่กำลังเทศถ้าหลวงพ่อบุญมาเทศนี้อาตมาต้องไปเทศถิ่นหลวงพ่อบุญมาก็เลยไปเทศบ้านเราใหญ่เลย ไปสวัสดีปีใหม่วันเลย สลับสับเปลี่ยนกันก็แปลว่า2ตัวหนึ่งจิตกับกายเนี่ยมันมาพร้อมกัน ตามหลักของเขากำลังทำวิจัยเรื่องนี้ เขาเขียนชื่อว่าไซโคนิโรอิโมโลจีอาตมาจะพูดรอบเดียวนะรอบสองจะไม่เหมือนเดิม ภาษาต่างประเทศเนี่ย ถ้าใจแข็งแรงส่งผลสู่ร่างกาย บางคนเถียงนะบางคนโอ๊ยต้องร่างกายแข็งแรงจิตใจก็จะแข็งแรงด้วยอ้าวนักโทษที่มีกำลังมากๆ ตอนขณะที่ยังไม่ถูกจับโอ้แข็งแรงมากสู้ใคร10 1 ต่อ 10สู้ได้ แต่เวลาเขาตัดสินประหารชีวิตเอามันไปตัดคอประหารชีวิตทุกวันนี้สบายแล้วตายสบายฉีดยาให้ตายเข็มแรกว่างยาเข็มที่2ฉีดให้หัวใจเศร้าเต้นเข็มที่3ฉีดรักษาศพ โอ้ตายแซ่บแท้ว่านักโทษซุมื้อเนี่ยแต่กี้นี่โอ้ตายลำบากสุดสิฟันข้อได้เนาะโอ้จนลำคาญนะเบิ่งหนังเห็นว่าแต่กี้หนังกษัตริย์ มีดจ่อข้อจะฟัน ดึงออกโอ้ยลำคาญ ผู้ตายก็ตายบ่เสียผู้ฟันก็ลีลาผู้เบิ่งก็โอ้ ยบ่ฟันจักเถื่อ ต่อมามีนั่งเก้าอี้ต่อมาก็มีปืน ยิงก็เอาเป้าว่างไว้ ในชีวิตอาตมาไปเทศให้นักโทษฟังเนี่ยไม่ถึง2 คนหรอกประมาณคนครึ่ง อีกคนหนึ่งบังเอิญมันเป็นอะไรไม่รู้ก็เลยออกเขาก็เลยให้อภัยโทษมาทันอีกคนหนึ่งนี่พอเทศให้ฟังเขาให้15 นาทีพระเนี่ยเทศปั๊บก็เอาไปยิงเป้า แต่ก่อนเป็นปืนเนี่ยว่างไว้ก็สอบไส้อยู่ข้างหลังโอ้ ขั้นลูกแรกบ่เต็มกับลูกสองยิงอีก <coughs> แปลว่าขวัญดีปีใหม่มานี้ <coughs> ไม่ต้องห่วงโยมแล้วไม่เป็นลมง่าย ฉะนั้นกายกับจิตเป็นของคู่กันถ้ามันมาคู่กันปั๊บใจจะรู้ทันทีว่ามันเป็นใหญ่ อวัยวะ32ประการที่เราใช้ให้มันโตจนบัดนี้เนี่ยถามว่าเราที่ได้ยินบ่อยๆมันเป็นทั้งภาษาคนและภาษาธรรม จงเตรียมตัวก่อนตายจงเตรียมกายก่อนแต่งจงเตรียมน้ำก่อนแล้งและเตรียมแบงก์ก่อนออกเดินทางเป็นทั้งภาษาคนภาษาธรรมวันศพวันนั้นก็เผาศพคุณตาก็ ก็พูดให้ฟังแล้ว เตรียมตัวก่อนตายบางคนเตรียมแล้วคุณยายบางคนเตรียมมาเนี่ยจะตายเนี่ยเตรียมเรียบร้อยแล้วบอกลูกบอกหลาน แม่ตายอย่าแม่ไปเผาปราสาทเด้อไปเผาอยู่ป่าบนอยู่ไฮ่หน้าเขาไปยังแม่กูยันผี เจ้าสิมายันผีไหนผี เจ้าก็ต้องตายเป็นผีบอกกูยันผีที่ตายก่อนผีเก่ากลับมาหลอกผีไหม เอากูไปทงหน้าแล้วบ่กล้ามาหน้ากูหรอก ก็ว่าแกเตรียมตัวเหมือนกันนั่นน่ะ จนขนาดว่าอย่าไปเผาป่าช้ากลัวผี ก็แปลว่าการเตรียมตัวของแกเนี่ยเตรียมอาจจะเป็นวิธีที่สั้นมากแต่วิธีที่ยาวที่สุดการเตรียมตัวก่อนตายก็คือว่าวันหนึ่งเราต้องตาย ถ้าพี่น้องเราคนใดคนหนึ่งจากโลกนี้ไปทำเราโศกเราเศร้า แม่ตายพ่อตายลุงตายป้าตายลูกหลานตาย
รู้ได้ใจ เป็นยัง หายมันหัวแม่
พระก็ไปสอนโยมก็ทำใจได้บ้างแม่คนอื่นเขาก็ตายพ่อคนอื่นเขาก็ตาย
แต่แม่ผู้ขาอายุบ่ทันได้เงินเดือนอยู่59ตายคน ยังหน่อยก็จะ60ได้500
แม่ผู้อื่นเขาก็ตายพ่อผู้อื่นเขาก็ตายคันบ่อยากตายก็มีอย่างเดียว
เฮ็ดจังได๋ซั่นอย่าเกิด โอ้ยเว้าให้เถียงบ่ได้ตัวเนาะพ่อเนาะ
ก็เลยมีสติขึ้นมา
โอ้ยหิวข้าวแล้วมันไปกินข้าวก่อน
รู้เลยแต่ว่าถ้าไม่อยากตายอย่าเกิดถ้าเกิดแล้วก็ต้องตายคนเกิดกับคนตายมันเท่ากันเกิดเท่าไหร่ก็ตายหมดไม่มีหรอกคำถามถ้าไปถามสัปเหร่อคนเกิดคนตายไม่ได้ไร
คนตายแล้วครับเผาซุมื้อ
ไปถามหมอคนเกิดคนตายใครไรกัน
คนเกิด
ห้องให้ทุกแหว แหวอยู่โรงพยาบาลเมื่อใดก็ทำคลอดออกมาตลอดเลยเนี่ย ฉะนั้นคำถามคำตอบทั้งสองอย่างก็คือเกิดเท่าไหร่ตายหมด โยมคนนั้นได้สติหลวงพ่อสอนแต่ถึงข่าวหลวงพ่อกลับสอนตัวเองไม่ได้แม่ตายให้คือกันหลวงพ่อก็เลย
80กันนะสิฮอด90จะได้1,000อีก2มื้อก็90แล้วจะได้เงินพันรัฐบาล
หลวงพ่อพระให้เนี่ยไปแต่ขี้เดียก็โยมบัดเนี่ย โยมก็อ้อยบ่อยู่บัดเนี่ยเจ็ดมื้อเจ็ดคืนเขาก็บ่ฉันน้ำก็บ่ดื่มบัดเนี่ยโยมก็เลยเห็นหลวงพ่อห้อยองค์นี้ตัวเคยสอนกูตะกี้หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อทำไมโศกเศร้าเองล่ะครับที่กี้จำผมได้ไหม3 ปีที่แล้วแม่ผมตายหลวงพ่อยังให้สติเลยครับทำไมวันนี้หลวงพ่อร้องไห้เองครับ
มันก็แม่นแล้ว3 ปีที่แล้วมันแม่มึงมันนี่มันแม่กู กูก็ให้แล้วว่ามันแม่มึงเหรอ
ก็แปลว่ากายกับจิตเนี่ยเราต้องแยกออกให้ได้ถ้าเราแยกออกได้เนี่ยสังเกตเราตื่นถ้าบอกว่าร่างกายมันแข็งแรงทำไมมันไม่พาเราลุกเลยอ่ะ โอ้ยเศร้าแล้วตัวนี้มั้ยโอ้ยนอนซ้ำอีกหน่อยอ๋อน่ะเห็นป่ะหลับต่อถ้าใจบอกว่าเอ้าได้เวลาลุกลุกซะไม่ปึ้งลึงงังอย่างเลยคือจันด็อกเตอร์เมื่อเช้านอนอยู่น้ำกันเด้ลงไปนอนอยู่กันเอาก็เทศหน่อยแต่ละพี่
ว่าเกิดว่าร้อยหลับ
เพิ่นนี่หลับทึ่งหัวทึ่งยิ้มไปนำแม่ อาตมาแล้วบอกก็บ่ได้ เอ้า ด็อกเตอร์เป็นบ้าตีนะปีใหม่มานี่จังเนี่ย ว่าได้หรอ ก็สิฝันหยังเล่าบุญก็เลย โคโลขึ้นมาเมื่อเช้าเนี่ยบ่ได้บอกมีปีมีคุยพิสุโอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วโจกโจกโจกทำทำทำปิ้วกลับวัดแล้ว ขั้นใจบ่สั่งด้วยวันเอาไปแมวน้องไป ไปก็คือเก่า ก็อยู่คือเก่าถ้าใจมันว่าให้อ่ะ ท่านั้นสองตัวแรกกายกับใจเราต้องแยกประเภทได้ขอให้ใจเป็นใหญ่ จิตใจเป็นนายกายเป็นบ่าวท่านกล่าวไว้ใจเป็นใหญ่เป็นประธานงานทุกอย่างใจเป็นผู้เนรมิตนำทิศทางใจเป็นผู้ก่อสร้างโชคดีมันอยู่ที่ใจ ไปเล่นไฮโลสงกรานต์ที่ผ่านมาหลายคนไปเล่นตำรวจแล่นไล่หนีอะไรย้อนหยังเหรอร่างกายก็ว่าถอดได้บ่ค่อยได้ซ้อมเนี่ยแต่ว่าใจพาแล่นโอ้ยกูจะถึงจับเฮ้ยแล่นหนี ได้เสียมซับน้ำไม้จุบจุบจุบตาเบิ่งตำรวจตำรวจได้ถามมานบ่เอี้ยอยู่ทึน พี่บ้าที่ซับน้ำไม้อยู่ทึน ต้องบอกว่าได้เต็มตาก็ว่าไปมาแล้วซะบ่ยังอยู่ทึนว่าท่านแม่ซับน้ำไม้อยู่ทึนวันนี้มาแปลว่าไปซับมาแต่ในบ้านเครื่องนึงแล้วมาซับอยู่กลางป่าเครื่องนึง จับสวิงได้ซอนบกตลอดบ่มีน้ำซอนอย่างเดียวบัดเอาแมงกีซ่อนบัดเนี่ยตำรวจก็แปลกประหลาดเอ๊ะยายนี่ซอนตมมันเอาหยังเนาะเขาเอาปลาซิวก็แม่นเอากบก็แม่นแล้วสิเอาหยังกีซ่อนบ่เนี่ยซอนหยังยายซอนปลาตามึงเอิงติตอบเขาซอนปลาหยังปลาอยู่ในตมบัดเนี่ยหมานบ่แม่โอ้ยเสีย 2,000 แม่มึงนี่ดู ซอนปลาได้เสีย 2,000 อ่ะ ใจมันมุ่งกับสิ่งที่เราทำมานี่เขาเรียกว่าต้องแยกประเภทออกให้ได้ ห้าตัวที่สองนี่เราต้องพาเข้ามาแล้วเขาเรียกว่าขันธ์ห้าไอ้ขันธ์ห้าที่โยมมาทำกันเนี่ยมันไม่ใช่ขันธ์ห้า อันนี้ว่าแม่นขันธ์หาเอาจานมาว่างเอาดอกไม้หาคู่ไปว่างใส่เอาเทียนไปว่างใส่ไปยกถวายพระขันธ์ห้ายกถวายพระไปถามเด็กน้อยป.1เขาบ่ได้เอิ้นขันเนี่ยเขาเอิ้นจาน มีแต่ซุ่มเฮาเจ้าข่อยเลยเป็นบ้าเอิ้นขันธ์หา แต่ถ้าเราเป็นบ้าเรียกเราต้องรู้จักเหมือนคุยกับอาจารย์อยู่ว่าแต่ก่อนเราก็มีการสวดมนต์ไม่มากวัดหรอกหนึ่งในนั้นก็วัดศรีดมวงศ์ก็โยมก็มาเยอะเพราะว่าอะไรยังไม่ตื่นเต้นเขาว่าโอ้ยวัดเป็นบ้าสวดมนต์ข้ามปีเป็นบ้าเป็นบ้าเป็นบ้าจุดพลุกับว่าดอกกินร้องเสร้องกันม้วนกุ๊บกับว่าดอกกันเห็นบ่เอาไปเอามาซื้อมือนี่บ้าเบิดเลย <laughs> วัดใดก็สวดเห็นไหมคนดีๆสิเป็นบ้าในสายตาพวกคนโง่เห็นว่าองค์พุทโธสิกลายเป็นพระโทพวกคนโง่นางเมืองก็หมายความว่าคนดีๆจะเป็นบ้าอย่างเข้ามานั่งนี่ พวกยางมาบ่รู้จัก พวกเบิดความคิดเอ้ย มันบ่แม่นพวกเบิดความคิดอะซุมเฮาพวกบ่อึดในแนวขี้คิด นั่งไปจะมันคิดเรื่องไหนนะโอ้เกือบอยู่ตารางเสียบ่เนาะ ลูกหลานสิจมให้กูบ่น้องบ่ได้อยู่เฮียน เนี่ย คิดบ่อึดแต่เนี่ยสิคิดไปเลยเนี่ยก็แปลว่าขันธ์ห้าเนี่ยก็คือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละสิอยู่นำเฮาได้อีหยังเห็นรูป เราเอากายของเรามาเป็นต้นทุนเอาบุญของเรามาเป็นกำไร กายเป็นต้นทุนเห็นบ่นี่เอากายมาเป็นต้นทุนนี่เงามอกมอกมอกอยู่นี่ก็ได้บ่ได้รับไปนอนนี่ก็ได้ กายเป็นต้นทุน <laughs> คือร่างกายของเราอวัยวะของเราเนี่ยเราเอามาเป็นต้นทุนแต่บุญกุศลที่มันเกิดขึ้นมาเป็นกำไร ถามว่ามือปีที่ผ่านมา2557เนี่ยมือเราไปไหว้ใครบ้างไปกราบอะไรบ้างไปจับอะไรบ้างที่มันเป็นประโยชน์ตาไปมองสิ่งที่เป็นประโยชน์มองสิ่งที่เป็นมงคลกี่ครั้งกี่หนแล้วหูไปฟังเสียงที่มันดียิ่งแล้วเห็นไหมสวดมนต์เนี่ยเสียงเพลงลอยลิวทัดทิวเข้าดงเสียงจากวัดซิว ฟังเพลงธรรมะมุนี่จักเทือแล้วหัว บ่แม่นสิฟังเพลงแต่โอ้ยบ่เป็นแต่ฟังบางเพลงก็ได้น่ะเว้ายุแย่ให้แต่คนไปทางเตียงบ่ดีเห็นบ่อันนี้ก็แปลว่าหูเราไปฟังสิ่งที่เป็นประโยชน์กี่ครั้งขาพาเดินไปในสิ่งที่เป็นประโยชน์กี่ครั้งเห็นบ่มือไปกราบพ่อกราบแม่จักเถื่อกราบพี่กราบน้องจักเถื่อหรือไปตีนั่นตีนี่ตีหัวหมาดาไม่เก๊กเขกหัวฝรั่งนางทับคนญี่ปุ่นกับปุ่นนึกหนาจีนตะพื้ตะพื้ทำสิ่งบ่ดีได้นั่นก็แปลว่านี่เราได้กำไรกี่อันได้กำไรมาคล้องแขนกี่ครั้งปีที่ผ่านมานะฉะนั้นกายที่มันเป็นทุนของเราเนี่ยต้นทุนของเราบุญกุศลที่มันเป็นกำไรเนี่ยกี่ครั้งกี่หนแล้ว นางอยู่นี่ได้กำไรเบิดเนาะอีหลีสิว่าต่ำก็คนสิว่าจนก็ไผสิไปตั้งไหนก็มีแต่โศกมีแต่ใช่เนี่ยบ่เสือกเราเบิ่งซะแล้ว เนี่ยจักน้อยก็สิถือหดน้ำพระพุทธมนต์อย่าลืมนะน้ำพุทธมนต์ของจันทร์สมบัติขังนะถือหดเปียกเบิด ของขัง ของแท้เลยก็ได้ ฉะนั้นตัวที่สองคือขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเอาละเหลือเวลา5 นาทีไม่ต้องขยายให้กว้างฉะนั้นตัวที่สุดท้าย5และ8 5ตัวแรกเป็นสัญญาณของศีล ฉะนั้นจงพาขันธ์ห้ารูปเวทนาสังขารวิญญาณที่เป็นกายและใจก็คือรูปสี่ขันธ์ห้าเป็นคนเนี่ยพาไปจำศีลห้านี่ปีนี้เด้เนี่ย สวัสดีประชาท่านพุทธิมาในงานขึ้นนี่ก็ดีอยู่หูอยู่หน้าแต่อยู่บ้านหัวหลานอย่าลืนข้องฮีด12ข้องพระเจ้าพระกันจือจำเอาอย่าไปมั่วมั่วหลงพุทธองค์ก็ยังเว้าศาสนาจวนเข่า2,000ฟ้าศิรันจังว่าเมืองสวรรค์สิกลายเป็นปราสาทพญาบ้านสิรักหนีตลอดทุกมื้อนี้ผีปลาเหี่ยวเลี้ยวกันสวรรค์กลายเป็นสนามรบคบปีสีมาจอตกปีจอมานี่ยั่งจักปีละเจ้าว่าตรงกับศาสนาพุทธกาลอ่านอ่างว่างไว้เท่าใดตกมาปีกันไก่ไก่และไปจอกุนมุนพระปั่นกงหันปั่นปวนคนเอาคนสิไหลมาเข่าจอกับกุนคนสิวุนพ่อปั่นเซนเขาปุ่นคนสิวุนวุ่นกันศาสนาจอจันมันสิแมนกิ่งไม้ไก่ถึงพญาธรรมผู้ที่นำมาล่างสิมาทั้งเปลวฟ้าเหาะไม้คนเบิงเพิ่นเอาเขิงมาหอนเอาบ่ฮู้ทะดูถอนบูเฮา2008 59กวงลอยพรรษาสิมาทำสงครามนอประทำสิมาคำผ้ากันจำศีลหาภาวนาไว้แน่เด้อคุณพ่อคุณแม่ตักบาตรและอย่าน้ำค่อยถาพระเมตไตรนางเอ๋ย ขออนุโมทนากุศลเกียรตินาของพี่น้องเราท่านทั้งหมดทั้งมวลต่อไปก็รับพรจากคณะสงฆ์หมู่ใหญ่สาธุ